ก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ค่ะไม่กินก๋วยเตี๋ยวเยอะวิ่งเงี้ยเหรอ บุฟเฟ่ก๋วยเตี๋ยวค่ะ เยอะ ดาซุปปะ
Jeg kan bare ta det.
เยอะอยู่คนท้าบาอยู่วิน โอเค บุฟเฟ่ก๋วยเตี๋ยวค่ะถ้วยละห้าสิบเก้าค่ะ ขอบคุณค่ะ ฟรีค่ะเติมได้ไม่อั้นค่ะบุฟเฟ่ค่ะ ตลาดกู ก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ห้าสิบเก้าบาทกับหัวหนึ่ง กินน้ำกันนะคะเด้อ ถ้วยแรกผ่านไปไปเอาอีกก็นะคะถ้วยที่สองค่ะ ถ้วยสองนะคะเด้อถ้วยสองไม่เอาเส้นนะคะ จะเอาแต่ไก่ค่ะ เส้นไม่เอาแล้วค่ะ จะเอาแต่จะเอาแต่ไก่แล้วค่ะ ถ้วยสองไม่เอาเส้นค่ะ เอาแต่นี่มากินค่ะอิ่มอืดแล้วค่ะ แวะไหว้พระหน่อยค่ะวัดฉลองค่ะ ทางไปวัดฉลองนะคะ สวัสดีค่ะ ไหว้พระที่วัดฉลองกันค่ะ ไปค่ะไปไหว้พระกันค่ะที่วัดฉลองค่ะ คนเยอะมากค่ะ มาไหว้พระที่วัดฉลองค่ะ วัดฉลองค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้าค่ะ มานี่ มาวัดฉลองตอนเช้าค่ะ มา ทำบุญกันนะคะปล่อยปลา ให้อาหารปลา ซื้อปลาไปปล่อยค่ะ ปลาไปปล่อยปลาอะไรไม่รู้ ปลาหมอเหรอ
ปลาหมอเอาปลานี้ก็ได้
ปลาไหนนี่
ปลาตะเพียน
ปลาปลาตะเพียน ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนกับปลาอะไรปลาไหลอุ้ย
ปลาไหล
เอาปลาไหลก็ได้มั้งอะ ปลาไหลเป็นไง
ปลาไหลการงานการเงินมันก็เหมือนเหมือนกัน
เหรอ เอา เหรอ
ปลาไหลก็ได้
เอาปลาไหล
ไหลลื่น
เอาปลาไหลเดี๋ยวกว่าจะได้ไหลลื่น เงินจะได้ไหลลื่นไหลลื่นไหลไหลเข้ามานะเงินไหลเข้ามาปื๊ดปื๊ดนะไม่ใช่ไหลออกนะเงินไหลเข้ามา จ้ะ
เอาอาหารสักถุงร้อยเดียว
จะเอาอาหารด้วยค่ะ อาหารด้วยนะคะ เท่าไหร่คะ
ร้อยเดียว
โอเคค่ะ มาปล่อยปลาค่ะ
จุด
มาปล่อยปลาดูบรรยากาศตอนเช้านะคะเนี่ยบ้านคืองามแต่หลังพุ่นค่ะบ้านริมน้ำ มีเรือพร้อมค่ะ เรือสะพายค่ะ
โอ้ยดีดีสวยสวย เอาตัวเจดี
ฮะ โอ้ย ตะเวนขึ้นแล้วค่ะ ตะเวนขึ้นมาปล่อยปลาค่ะมาบุญทำบุญปล่อยปลาที่วัดค่ะ ดูบ้านสิคะ ปลาด้วยกันนะคะ วันนี้ปลาไหลค่ะปลาไหล ตะเวนกำลังขึ้นค่ะตะเวนกำลังขึ้นค่ะ ไปสิอุ้ยอุ้ยปลาดุก ไป ไปเธอ ไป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  ไปเธออย่ามากินปลานะไหลนะปลาดุกทำไมเยอะจังเลยไปไปไปเร็วเร็วไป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 โอเค เก่งมาก ไปค่ะไป ไปแล้วค่ะ พรทำอะไรให้อาหารนกตรงนี้เหรอ
อาหารนกให้อาหารปลาด้วยจ้า
ตรงนี้ใช่ไหม โอเค โอ้ยนกนกก็จะกิน มาปล่อยปลากับยายพรค่ะ สองคนละสองคนราวนะคะมาปล่อยปลาเช้านี้ค่ะ มาปล่อยปลาทำบุญกันได้ค่ะเด้อมันค่ะ น้ำวัดฉลองกันนะคะ วัดหลวงพ่อแช่มค่ะเนี่ย โอ้ยปลาบ้อนค่ะปลามากินอาหารแล้วค่ะ ไหนนกนกก็มีอ่ะ นกก็จะมากินเอ่ะ เดี๋ยวเอาให้เอ่ะนกก็อยากเอ่ะ เอานกก็อยากด้วยเอ่ะ เอาไป เอากินด้วยกันแหละทั้งปลาทั้งนกนะเอา เอาค่ะ ค่ะเอา เอากินเดี๋ยวฉันเอาให้ปลาก่อนนะเธอ พอแล้วเธอก็เธอพอแล้วนกอ่ะ เป็นว่าเป็นปลาดุกแล้วยายพรตัวบักโตเลยอะ ตัวเอฟเลยยายพร ดูดิยายพร ปลาดุกตัวบักเอฟเลยอะ อุ้ย ดูปลาอันนี้ใหญ่เลยยายพร ไม่น่าเลยแกบอกให้แม่คนขายถึงบอกว่าให้ไปปล่อยข้างๆปลาปลาตัวใหญ่เยอะค่ะตรงเนี้ย ตรงท่าน้ำ พอแล้วพอแล้วพวกเธอ พอแล้วฉันพอแล้วนก เอาพอแล้วนก เสร็จแล้วค่ะอาหารหมดแล้วค่ะเกลี้ยงคึบแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะเอา เอานกนกมันนกเป็นไรนี่ นกมันจะตีกันบ่คะเนี่ย